เอาละครับ สวัสดีชาว Gongzster Channel ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันนะครับในหลาย ๆ ประเด็นนะฮะเรื่องแรกนะครับผมจะมาพูดถึงอัปเดตชีวิตของผมกันบ้างนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับตั้งแต่ที่ผมอยู่ลอนดอนมาเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนตุลาเนี่ยก็อยู่มาประมาณสิบเดือนแล้วนะผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าชีวิตการที่ผมได้มาทำงานต่างประเทศมันไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นนะครับผมนะครับได้ลาออกจากงาน ที่แรกนะครับก็ตอนนี้ทำงานที่ใหม่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมก็คือทำงานหนักครับเลิกงานดึกนะฮะเครียดนะครับหมดอาลัยตายอยากไปเป็นเดือนเลยนะฮะคืองานมันค่อนข้างเยอะครับแล้วก็บวกกับวัฒนธรรมขององค์กรที่ค่อนข้างกดดันด้วยผมทำงาน สองสาม ทุ่มอะไรเงี้ยครับทุกวันเลยแล้วผมก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขเลยนะเอ่อมีท้อเหมือนกันว่าแบบเอ้ยเราอุตส่าห์มาทำงานถึงที่อังกฤษแล้วแต่ว่าต้องมาเจออะไรแบบนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่หมดกำลังใจสุดๆเลยนะฮะหลายคนอาจจะฟังแล้วบอกจะมองว่าเฮ้ยมันก็ธรรมดาหรือเปล่าแบบทำงาน สองสาม ทุ่มอะไรอย่างนี้กดดันบ้างก็อาจจะเป็นเรื่องธรรมดานะครับคือคือผมเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรแล้วก็เรื่องของสังคมการทำงานแล้วก็เรื่องของเวลาการทำงานมากนะครับเออเดิมทีเนี่ยผมมาทำงานที่อื่นๆมาเนี่ยผมเป็นคนที่ทำงานตรงเวลาผมจะไม่ค่อยทำงานเกินเวลาครับถ้าไม่ได้รู้สึกว่างานตรงนั้นมีเร่งด่วนขัดอะไรมากมายนะครับผมรู้สึกว่าเราควรจะมี work life balance ที่ดีนะครับแต่ก็ผ่านมันมาได้ครับด้วยการลาออกครับผมเป็นคนที่อะไรที่เรามองว่าถ้าเรามีทางเลือกอ่ะเราก็ไปไปหาอะไรที่มันดีกว่านะครับเพื่อทำให้เราไม่ต้องเหมือนกับจมอยู่กับที่ใดที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็ทำงานที่ใหม่มาได้สักพักแล้วนะฮะอ่ะต่อไปผมจะมาอัปเดตเรื่องของสถานการณ์โคโรนาไวรัสกันบ้างนะครับก็ต้องบอกเลยนะว่าอังกฤษนี่ตอนนี้แย่ลงเยอะเลยนะ
Okay.
<laughs> จากที่ว่าเคยล็อกดาวน์ไปจนช่วงช่วงเดือนมีนาเมษานะครับตอนที่มีข่าวโคโรนาไวรัสมาใหม่ๆนะครับแล้วก็ปลดล็อกดาวน์ไปนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับตัวเลขพุ่งสูงมากนะฮะเรียกได้ว่าคนป่วยเนี่ยเพิ่มวันละหมื่นหลักหมื่นเลยหมื่นสามคนหมื่นสี่พันคนหมื่นห้าพันคนนะครับตอนนี้นายกเขาก็ได้ออกมาประกาศแล้วนะครับว่าเรื่องของการเฝ้าระวังสามระดับนะครับทั่วประเทศอังกฤษนะครับขึ้นรูปไว้ให้แล้วกันนะครับประมาณนี้ครับก็พื้นที่สีแดงก็จะมีลอนดอนนะครับเมืองที่ผมอยู่แล้วก็พื้นที่ที่หนักสุดเลยจะเป็นลิเวอร์พูลนะครับน่ากลัวครับพูดว่าน่ากลัวผมเองก็ไม่ได้ค่อยได้ไปไหนเลยนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ยัง work from home อยู่เลยนะครับก็น่าเบื่อเหมือนกันนะเพราะว่าผมอุตส่าห์มาถึงอังกฤษทั้งทีเนี่ยจริงๆผมเองก็อยากจะไปเที่ยวอยากจะไปถ่ายรูปอะไรอยากจะไปค้างคืนเมืองนั้นเมืองนี้แต่ว่าก็กลัวพูดตรงๆผมก็กลัวทำให้ไม่รู้สึกรู้สึกว่าเวลาเราไปเที่ยวเราเที่ยวได้ไม่เต็มที่นะครับแต่ก็ไม่ขาดแคลนอะไรนะครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องของของไม่พอไปซื้อของไม่มีเจลล้างมือหมดหน้ากากหมดแพงอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับช่วงนี้ก็ปกติดีนะฮ ก็ยังไงก็ขอกำลังใจนะครับท่านผู้ชมนะครับ ขอให้ผมโชคดีนะครับ ไม่ติดโควิดนะครับในช่วงตลอดเวลาที่ผมยังอยู่ที่นี่นะฮะต่อไปผมจะมาพูดถึงตอบคำถามจากที่มีหลาย ๆ ท่านนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาในคลิปก่อนๆของผมนะครับคลิปหางานไปต่างประเทศนะครับคือมีหลายท่านนะครับหลังจากได้ดูคลิปผมก็คอมเมนต์ไว้ในคลิปแล้วก็ทักส่วนตัวมาเหมือนกันหลังหลังไมค์นะครับว่าแบบอยากจะรู้ตรงนั้นตรงนี้เพิ่มเติมก็ผมรวบรวมมาตอบให้แล้วอ่ะคำถามแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของวีซ่านะครับอย่างจากที่ผมได้แจ้งไปนะครับว่าผมเนี่ยได้ทำการย้ายงานนะฮะ มีหลายคนพอผมเล่าให้ฟังเนี่ยเขาก็สงสัยครับว่าเฮ้ยมันย้ายงานได้ด้วยเหรอวะอะไรเงี้ยมาทำงานมันทำมันต้องทำยังไงบ้าง ก็มันย้ายได้ครับเป็นไปได้ การที่คุณจะย้ายงานคุณย้ายได้ แต่บริษัทนั้นๆที่คุณสมัครเขาต้องสปอนเซอร์วีซ่าให้คุณได้เช่นกันนะครับเพราะไม่งั้นเขาจะจ้างคุณทำงานไม่ได้นะฮะคำถามต่อไปที่มีคนถามเข้ามา มาทำงานที่อังกฤษเนี่ยวันหยุดเยอะไหมผมจะพูดว่าเยอะแล้วกันนะครับโดยพื้นฐานนะครับคุณจะได้วันหยุด ยี่สิบห้า วันต่อปีเรียกได้ว่าปีหนึ่งคุณก็จะอาจจะลาได้ประมาณแบบ ยี่สิบ กว่าวันเลยนะครับ ตั้งแต่ปีแรกที่คุณเข้าทำงานเลยนะ คุณไม่จำเป็นต้องรอสะสมอะไรหลายปีเลยนะ โอเค ก็ดีนะ ถือว่าดีนะ ผมชอบนะผมเชื่อว่าวันหยุดเยอะเนี่ยหลายๆคนต้องชอบอยู่แล้ว
Okay.
อ่าคำถามถัดไปนะครับ ไปทำงานอังกฤษจะต้องสอบภาษาอังกฤษไหม ต้องสอบครับ สาเหตุที่มันต้องสอบเพราะว่าจะวีซ่าของคนที่เข้ามาอยู่ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยจะมีหลายแบบ ซึ่งแบบที่ผมเป็นอยู่หรือแบบที่ใครหลาย ๆ คนที่เข้ามาทำงานเป็นอยู่ ก็เขาจะเรียกว่า tier ทู visa นะครับไอ้ tier ทู เนี่ยมันมีเงื่อนไขคือคุณจะต้องสอบภาษาอังกฤษ คือตัวเกณฑ์ก็คือจะเป็นที่บ้านเราเรียกกันว่า TOEFL อะครับในรูปแบบ general นะครับ อย่างน้อยผ่าน สี่ ในทุกทุก section section ก็คือพวก reading writing อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งถ้าเทียบระดับความยากแล้วนะครับ ถือว่าไม่ยากนะครับ เพราะสำหรับนักศึกษาที่มาเรียนต่อจะรู้ว่าวีซ่าของนักเรียนเนี่ยเขาจะต้องสอบเหมือนกัน แต่เขาจะเป็น TOEFL Academic ซึ่งจะมีความยากกว่าครับ แล้วก็ใช้คะแนนที่พื้นฐานค่อนข้างสูงกว่าด้วยนะครับ ก็ถ้าเตรียมตัวมาดีนะ ผมเชื่อว่ายังไงก็ผ่านนะครับ ยังไงสอบผ่านแน่นอนนะครับ ไม่ยากก็อ่านหนังสือมาดีๆแล้วกันนะอ่าแล้วก็อันนี้คำถามสุดท้ายนะครับผมว่าเป็นคำถามที่ดีเลยนะ ชีวิตที่อยู่เมืองนอกเป็นยังไงบ้างนะครับต้องบอกก่อนอย่างนี้นะว่าคนที่จะมาทำงานต่างประเทศนะครับ คุณลองนึกภาพว่าเมืองทั้งเมืองมีคุณคนเดียว มันจะค่อนข้างมีความเหงาเกิดขึ้นมาบ้างนะอีเวนต์หลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณอย่างเช่นเฮ้ยไปสังสรรค์กับเพื่อนพาครอบครัวไปกินข้าวอีเวนต์พวกนี้จะหายไปเลยนะครับเรียกได้ว่าหายไปเลย เพราะว่ากลุ่มเพื่อนของคุณจะน้อยลง คือคุณโอเค เวลาคุณไปทำงานคุณอาจจะได้รู้จักกับเพื่อนที่ทำงานเพิ่มนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรการันตีว่าแบบเพื่อนที่ทำงานของคุณเนี่ยเขาจะมา hang out หรือมาอะไรกับคุณตลอดเวลานะครับมันแล้วก็ด้วยความที่อังกฤษเนี่ย time zone อ่ะมันต่างกับไทยอยู่ประมาณ หก ชั่วโมงนะครับในช่วงเวลาปกติแล้วก็ เจ็ด ชั่วโมงในหน้าน่ะทำให้บางทีเนี่ยอยากจะ คุยกับเพื่อนที่ไทยหรืออยากจะติดต่อกับคนที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยมันก็จะไม่ตรงกันเวลาไม่ตรงกันเนี่ยอ่ะอย่างเช่นผมเนี่ยเลิกงานหกโมงหกโมงของผมเนี่ยก็คือเที่ยงคืนที่ไทยแหละเพื่อนๆผมหรือพ่อแม่ผมครอบครัวผมเขาก็นอนกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยที่คุณต้องทำงาน work from home เป็นหลักอย่างเงี้ยแบบผมอย่างเงี้ยบางทีคุณอาจจะรู้สึกเบื่อนะคุณแทบไม่ได้ไปไหนเลยนะครับตื่นมาอย่างเงี้ยตื่นมาเช้าอาบน้ำกินข้าวเปิดคอมทำงานแล้วก็วนๆๆๆอยู่อย่างเงี้ยครับเป็นเดือนเป็นเดือนแต่ผมเริ่มชินแล้วนะคือผมเป็นคนที่ผมเองก็เวลาอยู่บ้านผมก็หาอะไรทำของผมได้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ก็เลยไม่ได้เป็นอุปสรรคมากนะครับไม่ได้เป็นอุปสรรคอยากจะฝากให้กับเพื่อนๆนะครับที่มีความคิดที่จะมาทำงานต่างประเทศนะครับลองได้นะครับลองได้ถ้าเกิดคุณมั่นใจแล้วว่าคุณอยากมานะครับผมเชียร์เลยว่าลองเลยลองสมัครงานเลยครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวคุณทำงานอยู่ที่ไทยสมมติคุณบอกว่าเอ้ยคุณอยากลองหางานต่างประเทศดูคุณก็หาไปเลยครับหาไปเลยสิ่งที่เลวร้ายที่สุดของคุณคือไม่คุณไม่เสียอะไรเลยอ่ะสมมุติว่าคุณบอกว่าคุณไปสมัครงานที่บริษัท
Okay.
A บริษัท A บอกว่าคุณไม่ผ่านคุณก็ไม่เสียอะไรคุณก็ยังทำงานที่เดิมของคุณมีไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณสมัครไปเฮ้ยเขาเรียกสัมภาษณ์แล้วคุณได้ขึ้นมามันก็เป็นกำไรของคุณเองคุณก็มีสิทธิ์เลือกเองด้วยซ้ำมันไม่มีอะไรต้องเสียหายเลยสำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับอยากให้ผมรีวิวอะไรนะครับอยากให้ผมพูดถึงเรื่องอะไรนะฮะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับที่ใต้คลิปนะฮะใครชอบคลิปนี้นะกดไลค์กด
Nope.
Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับวันนี้นะเดี๋ยวเราลากันไปก่อนเลยนะครับขอบคุณมากครับทุกคนที่ติดตามสวัสดีครับผม